เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 5 ครั้งที่ 1/2568 ค่ะ ที่ห้องประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ นายกฤษดา บุญยราช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดเป็นประธานการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 5 ครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด 6 จังหวัด และเทคนิคการแพทย์หญิงศิริลักษณ์เพียกุลทศ หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยให้การต้อนรับ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีทั้งนายกเหล่ากาชาดคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอจังหวัดภาค 5 ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้กว่า 1,000 คน สำหรับการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ในการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส ตลอดจนผู้ประสบภัย ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข เพื่อรับทราบนโยบายของสภากาชาดไทย และนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติภารกิจตามสภากาชาดไทยในส่วนภูมิภาค ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั่วทุกแห่ง เพื่อสนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาเหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ ให้มีศักยภาพ สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้คณะกรรมการและสมาชิกได้พบปะหารือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประสบการณ์ที่ได้รับจากการปฏิบัติตามภารกิจ อันจะนำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงแนวทางการปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดให้ดีขึ้น ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมา นางกุลทรัพย์ ชื่นโกสุม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ได้มอบหมายให้นางสุธิดาวิริยกุลนันท์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา รายงานข้อมูลปฏิบัติงานตามภารกิจในแต่ละด้าน ได้แก่ ด้านการรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ โดยจังหวัดนครราชสีมา สามารถจัดหาโลหิตได้ 29,687 ยูนิต รับบริจาคดวงตา 181 ราย อวัยวะ 181 ราย ด้านการบรรเทาทุกข์ได้แก่อัคคีภัยจำนวน 24 ราย วาตภัยจำนวน 442 ราย ภัยหนาว 600 ชุด นอกจากนี้ยังรายงานข้อมูลด้านการสังคมสงเคราะห์ คุณภาพชีวิต ออกบรรเทาทุกข์ โครงการต่างๆของสภากาชาดไทย สำหรับการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 5 จะหมุนเวียน กันจัดเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของเหล่ากาชาดจังหวัดและสมาชิก เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของสภากาชาดไทย โดยครั้งต่อไปนั้นจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ